ตอนประชุมท่านบอกว่าถ้าสร้างอะไรเสร็จเนี่ยจะได้เชิญรูปหล่อของหลวงปู่ขึ้นไปประดิษฐานแล้วก็จะได้ทำบุญฉลองอีกทีนึงแต่พอสร้างเสร็จแล้วอาตมาภาพก็ไม่ทราบเหมือนกันรูปหล่อก็ยังอยู่ที่เดิม
มาตรฐานวันนี้กำลังขึ้นมาเลยนี่กำลังมาเห็นนี่กำลังมาเห็นครับ
ของก็เห็นตัวนี่
ครั้งแรกเลยเนี่ยค่ะที่จำขึ้นมาเนี่ย
เอา ครั้งแรกที่ขึ้นมาดูแต่กี้เพิ่นสร้างนี่เพิ่นหลายปานใดก็เป็นจังซี่
ก็ได้ยินข่าวว่าล้านกว่าเกือบ2 ล้านเลย
มันต้องเป็นสภาพอย่างนี้ล่ะ
ตอนสร้างนั่นน่ะก็รู้บอกว่ามารู้ที่หลังว่าผู้นำเพิ่นสิสร้างไว้ทับใส่อีหยังกระดูกเพิ่นตีอีหยังจังซี่ล่ะอัฐิเพิ่นอย่างนี้แหละ
อ๋อที่หลวงปู่ศรี
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นอย่างยังเปิดบ่ได้ล่ะ
บ่รู้คือกันตอนนี้เพราะว่าจักผู้ใดถือกุญแจจักผู้ใดมีกุญแจหรือบ่มีบ่ได้ใส่งานบ่ได้มาว่าทำบุญ อัฐิอันยังจังซี่จักเทียฉลองหยังแบบนี้แบบนี้จักเทียจ้ะ
ก็รู้แต่ว่าเขาสร้าง
ใช่ค่ะ
แต่บ่เคยได้ใช้งาน
บ่ได้ใส่งานเลยค่ะ บ่ทันได้ใส่
สภาพของอนุสรณ์สถานของหลวงปู่ศรีวันนี้เรารู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้ยสังเวชสังเวชจริงๆเลยล่ะ จริงๆให้ปากซะมื้อนี้บ่ว่าดูแล้วบ่เหมาะสมเลยค่ะ
ก่อนที่จะทำการก่อสร้างนะครับ รักษาการแทนเจ้าวาด ซึ่งท่านตอนนั้นท่านอยู่ที่วัดอื่น นะครับมีการ ปรึกษากับผู้นำชุมชน แล้วก็มีการนัดหมาย ให้ญาติโยมในชุมชนบ้านสมค่าหมู่ 4แห่งนี้ ไปประชุมกันที่ศาลากลางหมู่บ้านซึ่งวันนั้นอาตมาภาพก็ได้รับนิมนต์ด้วยก็ ไปบันทึก ตอนที่ญาติโยมปรึกษาหารือกันพร้อมด้วยรักษาการเจ้าวาด ท่านก็ปรึกษาหารือกันตรงนั้นแล้วก็อาตมาภาพก็จด ท่านก็บอกว่า ถึงเวลาแล้วที่เราจะสร้างเจดีย์เพื่อที่จะได้นำรูปหล่อหลวงปู่เนี่ยเข้าไปประดิษฐาน แล้วก็จะได้ให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยใครไปใครมาได้เข้าไปกราบไหว้บูชาเสร็จแล้วท่านก็บอกอยากจะให้สร้าง รูปสถูปเจดีย์เนี่ยแบบไหน จะเอาแบบสไตล์ยังไง อาตมาภาพก็เห็นมีแค่2แผ่นซึ่งท่านก็โชว์ให้พระยามิยมดูท่านผู้นำชุมชนก็ได้ยกให้ใครต่อใครดูลูกบ้านดูหรือท่านก็ยังบอกว่าถ้าไม่สวยงามอย่างนี้หรือพ่ออย่าไปโยมไปเห็นที่ไหนมาก็มาบอกมาแนะนำกันได้ท่านร่างมา2แบบ แต่ตอนพอมาสร้างอ้าวมันไม่ใช่แบบที่กำหนดเลย นะครับ
สร้างของวัดทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ประมาณนะจ๊ะประมาณ 1 ล้านบาทเพราะมีการเบิกจ่ายเงิน ตามจำนวนนั้น
เหตุใดที่สร้างมาแล้ว3 ปีถึงไม่มีการเปิดใช้งานล่ะคะหลวงพ่อ
อันนี้อาตมาภาพก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ตอนประชุมท่านบอกว่าถ้าสร้างอะไรเสร็จเนี่ยจะได้เชิญรูปหล่อของหลวงปู่ขึ้นไปประดิษฐานแล้วก็จะได้ทำบุญ ฉลองอีกทีนึง แต่พอสร้างเสร็จแล้ว อาตมาภาพก็ไม่ทราบเหมือนกันรูปหล่อก็ยังอยู่ที่เดิม
รายละเอียดในการก่อสร้างไม่ทราบใช่ไหมคะ
ครับ
เหตุใดสร้างมาตั้งแต่ปี63จนถึงตอนนี้ปี67แล้วถึงไม่ได้ใช้งานจ้าผู้ใหญ่เพราะ
เพราะว่า เขาไม่เอากรรมการชุดเก่าไม่ให้ไปยุ่งก็เลยไม่ได้เข้าวัด
มีสัญญาไหมคะผู้ใหญ่
ไม่มีครับเพราะว่าจ้างแบบ เงินมันมีเท่าไหร่ก็ตามเท่านั้น
ก็ไม่มีการส่งมอบงานเพราะเป็นสัญญาปากเปล่างั้นเหรอคะ
ครับ
แบบนี้ผู้ใหญ่ แน่ใจไหมคะว่า เราไม่มีแบบได้เอามาจากกองช่างอบตไหม
อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ